สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด
เวียกไร่เวียกสวนเราหลายครับ
ผู้ใหญ่นั่นบอก
ครับ
เอาตะอ้วนในคุเมื่อวานอยู่ไหนอะใส่ไปโหลดเดียวจังล่างห้องน้ำนะเป็นแล้วแล้วจังเอานั่นล่าง
นี่สีตัวนี้ค่ะ
สีน้ำตาล
ถ้ารอบสองอะนะ
ใส่ละคุ เทใส่ใส่เฮ้ย
เอานี่แล้วรอบสองท่วมมงคลท่าเลยนะนี่แหละแปลงอยู่นี่นี่นะ
เอาอันนั้นลองก่อน อยู่ในกระดาษอ่ะ
นั่นเด็กข้างในอะดิเพิ่นก็ขยับขยับไปเรื่อยๆเอานะ
ห้องก็ได้มันถือกระเบื้องเด้
ส่วนผมก็จะทาภายนอกนะท่านทาภายนอก
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่
เอาหันจิ้มเอา
ก็ทาภายใน
เอาตะอ้วนนี่
เดี๋ยวค่อยเอาแปรงทองเหลืองมาขัดพวกคราบ
หายัง
นั่นคราบนี่นี่
หาขี้มอ่ะ
บ่ครับเอาตัวนี้ล่ะ
เออมันมีสองตัวได้อยู่นั่นนะห้องเอา
ผมจะเอากระดาษมากระดาษมันเรียนง่าย
เออเอาแล้วแต่มักเดี๋ยวผมก็จะมาทารอบๆเลย
ตะอ้วนไม่ต้องทองเหลืองก็ได้เนาะเป็ดลงแล้วก็ออกแล้ว
เดี๋ยวซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำมาล้างนี่ส่วนคราบสีนะเราต้องเอาแปรงทองเหลืองคราบอันถูออกคราบสีที่มันหยดเนี่ยแปรงทองเหลืองเรานำเลย ออกอย่างไรก็ออก ที่ออกมันไล่กระเบื้องพุ่นละ <laughs> นะเดี๋ยวผมสีทาสีไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเอ้ย
ข้างเทิงไปต้องสุดก็ได้
นี่บ่ต้องจับบ่นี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 ่นะเดี๋ยวให้จะก้อนสันนะ
เออยานมันยศ
เอาตัวนี้บ่คือบ่เอาตัวไม้ตัวนี้สีชมพูนะยันปนกันนะเข้าสีท่าอีกเลย
เอาสิท่าภายนอกสีชมพู
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ซะ
เอาคุมันหัวอยู่บ่
มันบ่หัวบ่ครับท่าค่านี่เลยนะคุณพ่อเอาจุ่มนี่นี่เลยนะเออเอาโอเคอย่ายศถือกระเบื้องลายปานใดก็โอเคแล้วล่ะยศสองสามยศได้อยู่แต่อย่ายศลายยศลายมันถูกยากคือกันเด้ อ่ะเดี๋ยวผมเอาสี
แต่อ้วนจะดูดิเพิ่นย่านมันถือก
นะ เดี๋ยวนั้นบอก
เราย่านมันถือกเนาะ
แม่นอยู่คุณพ่อ เฮ็ดเท่านั้นบอก
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฉีกเลย
น่าสิบ่แม่นนะคุณพ่อ นี่
มันบ่ถือกดอกอะลง นายเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาแบบระวังเอานั่นบ่
แม่น
แม่นอันนี้ผมบ่ได้กั้น้นะเดี๋ยวผมท่า
โอ บ่ได้กันเนาะ
บ่
แม่น
ผมใช้มือล้วนๆเลยเด้ เอา เดี๋ยวเอาสีน้ำชมพูลบเอาบ่
ครับชมพูลบเอาจากหน่อยเดี๋ยวนะ
เออเอาแบบนั้นเอาคุณพ่อเอ้ย
เฮาระวังแต่อย่าให้มันถือกระเบื้องแล้วก็ให้เลยเส้นส่ำนั้นหนึ่ง
เออมองใกล้ๆเส้นเนี่ยค่อยๆเอา แล้วละงามบ่งามอยู่ที่คุณพ่อแล้วล่ะวันนี้
อยากได้งามก็เฮ็ดเอา
อันนี้ผมบ่ได้กั้นบ่ได้ยั่งเลยนะ มือล้วนๆเลยนะ
นึกว่า
บ่ได้มีหยังกั้นเลย
นึกว่าใส่กระดาษกาว
บ
บ่
่ เอามือนี่ล่ะ
เราใส่มั่วพ่อใหญ่นี่
กระดาษกาวเพิ่งเอามาวันนี้คือว่าสิล่อมใส่เบิ่ง ปกติมันก็กระดาษกาวแหละแต่คอย ใช้ตาดีก็เลยเอา มือล้วนๆเลย
เดี๋ยวให้คุณพ่อทาสีคุณพ่อก็จะตื่นเต้น ยานมันเตลิด
มันเตลิดแล้วล่ะ
ก็เลิกแล้วยัง
บ่
มันเอง อันนี้ติ่ง อันนี้ติ่งแล้วแปะ
มันเตลิดแล้วไม่เป็นไร ข้างใน
ไม่น้อย
ไม่มีใครเห็น
บาเห็นอยู่เลย
โอ้แต่ว่าสีชมพูนี่แล้วเลยแม่นบ่ครับ
แม้น
อ๋อ
ชมพูแล้วแล้ว
เหลือแต่สีน้ำตาลแล้วเมื่อวานทาได้รอบนึงก็ฮอด4 โมงแลงเลยเมื่อ
ครับ
สีชมพูแล้วแล้ว
โอ้ย
อีหยัง
โอ้ พุ่นน่ะ โอ้สีชมพูได้ลบหลายอยู่สนะ เอาออกไปอันใส่ข้างนอกดีกว่า คือเข่ายากใช่ปะ
ตะกระดูตัวนะเงียดนูขนาดแท้
ไม่รู้ดิ
จังเลยกระเด็นหุ่นมัดกี่
เฮ้ย มันยากจังเลยนี่
เป็นอะไรมาเข้าตา สีน้ำมันได้ครับเอ้ยบ่แม่นสีน้ำได้จับดีได้ เออระวังได้ให้มันเข้าตาได้ ทางนี้ก็แอดไหน ทางโน้นก็คุณพ่อโมจิ เนี่ยทาสองรอบมันก็ดำเลยเห็นบ่นะมันก็เข้มแล้ว ลุยงานสี น้องเอ้ย ต่างคนก็ต่างลุย แอดแดก็เป็นกำลังใจให้ ว้าย มึงเจอคาราบาวให้ บีจะงวดไหม ว้าย
ทำไมมันรวมวะ
ตวนมูดมัดไม่ได้ตวน มัดสูดดิ งัวดึงขอทานดิ เออ เหมาะโตทำไมเด้
ตัวใหม่ก็ มันก็รวมคือเก่า ต้องเปลี่ยนอันนี้ใหม่ อันนี้มันไม่ค่อยดี ด้ามจับมันไม่ดี รอบสองฝีมือคุณพ่อ เริ่มเป็นสีแล้ว ยังไงคุณพ่อกันเมา
อ้าว ทำไมมันกระเด็นถึงฝั่งนี้เลย
อันนี้
ที่เจ้าทำเมื่อกี้เนี่ย
มันเลอะแต่เมื่อวานนี่เนี่ย เดี๋ยวเอาสีชมพูมาลบเอา เออ นู่น <laughs> เต็มกำแพงอยู่ <laughs> โอ้
ดำเลยละพ่อ นั่นละพ่อ นั่นละ
มองขอบๆ มันเจ้าก็อย่าเฮ็ดแฮงหลาย ค่อยๆ แหละ อย่าหายใจ เวลาผมเฮ็ดผมไม่ได้หายใจเลยคุณพ่อ ผมกั้นหายใจเลยเด้
แม่น
ค่อยๆ เฮ็ดทีละนิดเอา
จุบดีได้เมาสีตีละกาเด้ มีใครเห็นเด้
เอาฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน ดีครับผม
อันนั้นเจ้าก็เอาอันนั้นคุ้มมาไว้นะ เอาเสื่อนะคุ้มมาไว้โถหั่น นั่น
กระเด็น
เออ ถ้ามันกระเด็นใส่ได้คุ้มไว้ก่อน